ทางมุมน้ำเงินครับมงคลชัยมงคลชัยฟาร์มชื่อจริงชื่อนายธนวัฒน์บุญเติมจากอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับปัจจุบันในวัย ยี่สิบ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรครับ ส่วนนักชกทางด้านมุมแดงครับตะวันรุ่ง ตอเพชรตะวัน ชื่อจริงชื่อนายพลพัฒน์เต็มโคตรจากอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีครับ ปัจจุบันในวัย สิบหก ปีครับส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร
มุมน้ำเงินมงคลชัยมุมแดงในทางด้านตะวันรุ่งครับ เอาละครับยกที่หนึ่งครับ
มงคลชัยขยับเข้าหาครับ ทางด้านตะวันรุ่งได้เปรียบทางด้านส่วนสูงเล็กน้อยครับ มงคลชัยพยายามจะตัดลำตัวไปเรื่อยครับขยับเข้าหาเลยครับ
เอาละครับพยายามจะบี้มา มงคลชัยนี่ประเภท มีแข้งมีหมัดครับ เอาละครับตะวันรุ่งวางด้วยแข้งขวาถีบด้วยซ้าย
ตะวันรุ่งหาจังหวะเข้าทำครับโยกขยับมงคลชัยหัวแข้งขวาก่อนครับ
พยายามจะสร้างจังหวะของตัวเองอยู่นะครับทางด้านตะวันรุ่ง แต่ว่าอย่าผลีผลามอย่าลอยหน้าลอยตาครับมงคลชัยแกมีกำปั้นครับ เอาละครับถีบด้วยซ้ายไว้
กำปั้นคืออาวุธลับของทางด้านมงคลชัยครับแต่ว่าลุงเกี่ยวได้ขยับเข้าหาเลยครับตบด้วยซ้าย
เอาละครับ นี่แหละครับหั่นช่วงล่างก่อนเลยครับทางด้านมงคลชัย เอาละครับถีบเอาไว้ ตะวันรุ่งถึงตัวเจอศอกบวกครับ พยายามจะเดินหน้าเบียดเข้ามาถีบด้วยซ้าย
มงคลชัยขยับ ตะวันรุ่งขยับเข้าหา พยายามจะสร้างจังหวะให้ตัวเองครับ
นะครับ
พยายาม
เล่นงานไปที่พับในครับเมื่อสักครู่นี้ตะวันรุ่งวางด้วยแข้งซ้าย แม่มงคลชัยทิ้งด้วยกำปั้นครับ
นี่ครับกำปั้นของมงคลชัยเอาเลยครับพยายามจะโหลดให้เตี้ยลงมาครับ ขยับเข้าหามงคลชัยเปิดเกมหันอีกแล้วครับ ย้ำไปที่เดิมบ่อยๆไม่ใช่เรื่องดีของตะวันรุ่งแน่นอนครับ
แม่ถ้าไม่บังนี่เดี๋ยวยางระเบิดครับเอาครับฮุกซ้ายตามตัว ทางด้านตะวันรุ่งก็พยายามจะอาศัยช่วงจังหวะครับ แม่ฉาบฉวยครับ
เริ่มได้ใจครับเริ่มได้ใจครับ ขยับเข้าหามงคลชัยตะวันรุ่งหันขาคืนบ้างมงคลชัยตบด้วยซ้ายเติมด้วยขวาเบียดกระชับพื้นที่ พยายามจะเปิดเกมแล้วครับมงคลชัย ตบด้วยซ้ายเติมด้วยขวาเกี่ยวได้ ไล่ขวางหน้าหักมาปักศอกขวา เอาละครับว่ากันต่อกลางเวทีครับขยับเข้าหาครับมงคลชัย เดินเบียด ย้ำอีกแล้วครับ ย้ำเก่งจริงๆครับ
ก็พยายามจะเก็บเล็กผสมน้อยเลยครับขวางหน้าเอาไว้แม่ตัวเล็กขวางตัวใหญ่ครับแต่ด้านมงคลชัย ขยับเข้าหาต่อครับ เอาละครับยกไว้ ขยับมาเจอถีบครับทางด้านมงคลชัย ในช่วงปลายยกแรกครับ
ครับสร้างจังหวะให้ตัวเองโหลดอีกแล้วครับพยายามจะหั่นไปที่ขามีปัญหาหรือเปล่าครับที่ขาซ้ายของทางด้านตะวันรุ่งครับ
โอ้โหหมัดมาแล้วครับต้องเปลี่ยนการ์ดเลยครับทางด้านตะวันรุ่งจิ้มด้วยหมัดขวาครับมงคลชัยหมดยกที่หนึ่งครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับในช่วงปลายยกแรกที่ผ่านมามงคลชัยมงคลชัยฟาร์มครับ เล่นงานที่บริเวณต้นขาซ้ายของเจ้าตะวันรุ่งต่อเพชรตะวันจนมีอากับอาการแล้วครับ โดนหั่นเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมไปเลยครับไม่บังเนี่ยเดี๋ยวยางระเบิดครับ ตะวันรุ่งพยายามจะวางแข้งขวามาก่อนครับจากภาพช้าแล้วโดนหมัดชุดครับ แล้วนี่ครับเกี่ยวแล้วลงเลยครับต้องเปลี่ยนการ์ดเลยครับในช่วงปลายยก เอาละครับ ยกที่สองครับ เกมการชกในคู่ที่หกของรายการระหว่างตะวันรุ่งต่อเพชรตะวันในมุมแดง กับทางด้านมงคลชัยมงคลชัยฟาร์มครับ เอาละครับ ยกที่สองลุยต่อครับกรรมการชัยนาหาวิเศษสับมือให้ชกครับ
ยกที่สองขยับมาจิ้มลำตัว พยายามจะใช้เหลี่ยมครับนี่ครับ พลิกนิดเดียวครับเททิ้งลงไปครับมงคลชัย ขยับเข้าหาครับตะวันรุ่งพยายามจะเอาเกลือจิ้มเกลือแล้วครับ
เสียบประสานกันครับไปโดนบริเวณกระจับของทางด้านเจ้าตะวันรุ่งครับ เล่นงานฐานล่าง ก็ยังสะสมแต้มไปเรื่อยๆเลยครับทางด้านมงคลชัยนะครับซ้ายหน้าเข้ามา ขวางเอาไว้ครับมงคลชัย ขวางอยู่ไหมพยายามจะเปลี่ยนมาตีด้วยเข่าขวาครับแล้วนี่ครับเจอแข้งขวาสวนเลยครับ เอาละครับศอกซ้ายของตะวันรุ่งครับเริ่มมาแล้วครับเสียบ
ตะวันรุ่ง
ขยับขวางแทงนี่ครับต้องเปลี่ยนแผนครับเพราะอยู่ห่างโดนแข้งครับ
เอาเลยครับได้เลือดแล้วครับสำหรับทางด้านมงคลชัยครับ
อ๋อยัง
ไปชกเกมรับแบบนี้ไม่ดีครับ
ยังแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้อยู่นะครับทางด้านมงคลชัยเสียบด้วยซ้ายครับ แล้วขวางหน้ามงคลชัย ขวางเอาไว้ งัดด้วยศอกขวาครับ โอ้ระทึกใจอีกแล้วเอาเลยครับท่านผู้ชมครับเบรกเกมก่อนครับ เข้าสู่ช่วงพบแพทย์ครับบริเวณหางคิ้วทางด้านขวาครับ ของมงคลชัยแตกครับ ได้ไม่ได้ไหวไม่ไหวเล็กๆครับไม่เป็นไรครับไกลหัวใจครับ
เอาเลยครับยังไปต่อได้ครับขยับเข้าหามงคลชัยชกเกมดุแล้วครับ ได้เลือดแล้วเริ่มบ้าเลือดแล้วครับ
อะไรครับถึงตัวครับเสียบซ้ายเทิมขวาเจอเหลี่ยมเลยครับ มาแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีครับทางด้านมงคลชัย
ไปครับเดินมาแบบนี้มงคลชัยงัดและเสียบคืนตั้งกำแพงเอาไว้ตะวันรุ่งไม่สนน้ำขวางหน้าพยายามจะทลายกำแพงครับ
เดินบี้เดินบท เข้าใส่ครับไม่ให้ตั้งหลักเลยครับนี่ครับเสียบซ้ายเสียบขวามงคลชัยพยายามจะถอดมายิงด้วยหมัดขวาแล้วนี่ครับเขี่ยล่างวางด้วยแข้งซ้าย เอาคืนเหมือนกันครับ
มงคลชัยขยับเปิดเกมเจอเสียบซ้าย สับขวา โอ
โอ้้
ย
ยจนได้แหละครับ พอเปลี่ยนแผนเปลี่ยนเกมครับโดนเสียบเลยครับ โอ้โหแล้วแผนนี้ทำได้ครับเสียบจนดิ้นเลยครับกรรมการนับแปด เก้าและสิบปิดเกมครับ เป็นชัยชนะของทางตะวันรุ่งต่อเพชรตะวันครับ โอ้โห ดุดันจริงๆครับการเสียบการแทงของทางด้านเจ้าตะวันรุ่งครับ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราดูภาพช้ากันก่อนครับ พยายามจะบิดออกมาวางแข้งขวาครับ แล้วขยับเข้ามา ศอกซ้ายครับนี่นะครับส่งผลให้ทางด้านบริเวณหางคิ้วขวาแตกครับ เราพยายามจะเดินเข้ามาขวางหน้างัดก่อนครับทางด้านเจ้ามงคลชัยแล้วเดี๋ยวดูจังหวะแทงนะครับ ลูกนี้เป็นการแก้ด้วยเหลี่ยมครับโอ้โหเสียบซ้ายก่อนแล้วฟันด้วยศอก ระวังด้านตะวันรุ่งครับแทงซ้าย ล่วงเลยครับน่าเป็นแทงซ้ายจึกเดียวครับ เดี๋ยวดูนะครับเสียบเข้ามาแต่ว่าทางด้านตะวันรุ่งครับ ค้ำแล้วเดี๋ยวดูครับอีกมุมหนึ่งครับ ปั้งเข้าไปครับโอ้โห ไม่ทันได้เกร็งครับยังดิ้นอยู่เลยนะครับ แม่แกจุกครับ บนเวทีเนี่ยทางด้านเจ้ามงคลชัยครับยังร่วงอยู่เลยครับ ลุกยืนไม่ไหวครับ โอ้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราต้อง ดูภาพช้าอีกมุมครับเสียบเข้ามาโอ้โห ยืนไม่ไหวนะครับตอนนี้บนเวทีต้องหามทางด้านเจ้ามงคลชัยลงครับเอาละครับเดี๋ยวไปบนเวทีก่อนครับ
It's brutally fight you see the knockout, and now let's check out Butterflies.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai เจ็ดวัน เจ็ด รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App Download now on iOS and Android. No prize. Max Muay Thai Mobile App.
Ladies and gentlemen, after two rounds of action, we have a winner. By ways of knockout is Red Corner. และผู้ที่ได้รับการชูมือครับได้แก่นักชกในมุมแดง ตะวันรุ่งต่อเพชรตะวันเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกเอาท์ไปอย่างสุดมันครับท่านผู้ชมครับ เดือดจริงๆครับเรียกได้เลยว่าวันนี้นะฮะจัดเต็มเลย ยังเหลืออีกสามคู่ให้ท่านผู้ชมติดตามนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน เดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อ Please stay tuned, you don't go anywhere. We'll be right back at the short break. This is Muay Thai Battle.